คือทุกคนอะหนูรู้สึกว่าติดภาพ CGM แบบเพลงเย็นๆคือหนูเข้าใจนะหนูก็ชอบหนูก็อยากได้เพลงเย็นแต่ว่าบางอย่างมันอาจจะต้องมีแบบอะไรมาอย่างนั้นบ้างทุกคนจะเอาเย็นอะเย็นแค่ไหน <laughs> จะเย็นแค่ไหนเหมือนสลับสลับกันไงเพลงมันจะได้แบบหลากหลายแนวแต่ก็จะพยายามแบบอยู่ใน range ที่แบบที่มันเป็น CGM แต่ก็อย่าเพิ่งแบบว่ากันขนาดนั้นให้โอกาสหนูหน่อยให้โอกาสวงหนูหน่อยนะคะคือทุกคนชอบแต่บางที member want อยากได้แบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ยมันความต้องการมันไม่เหมือนกัน
Hey you do love me ขอโทษนะรีบบอกเธอคนของฉันส่งความรักนี้เธอได้เพราะข้างใน ไม่บอกไปแตกสลายแน่เลยรักเอ่ยแบบนี้ฉันงดแม้เศร้ายังไงก็งดงาม
ฟังเพลงญี่ปุ่น 90 2000 ไหม ไม่ค่อยเลยค่ะ ไม่ค่อยได้ฟัง หนูฟังแต่ AKB NGT STU JKT NMB AK หมดยังหมดแล้ว อยากฟังวาสกะ Confession มันได้กันมันดามาสกะ Confession ได้เลยถ้าอยากฟังแล้วก็ไปเลย โอ้ <laughs> เจ็บมาสกะน่ารักอะอยากให้ CGM ได้เลย จะได้ไหมนะ หนูขอกล่าวคำปฏิญาณตรงนี้แล้วนะคะว่าหนูอยากเป็น center เพลงวาตาลีโดลีตาชินีโซลาวามีเอเดี๋ยวขอไปเรียนบัลเล่ต์ก่อนนะ นี่หนูอยากเอาเพลงนี้มามากทุกคน คือเพลงลูกทุ่งญี่ปุ่นปะนี่แล้วก็ชอบเพลงนี้เหมือนกัน หนูชอบเพลงนี้มาก อยู่ในเกณฑ์ที่ชอบมาก ซึ่ง NGT อีกแล้ว เพลงมันถูกจริต ทุกคนว่าหนูเหมาะกับเป็น center เพลงอะไรอีกคะอยากรู้ โมโตคาเระไม่ โมโตคาเระหนูน่าจะไม่ไหวว่ะทำไม่ถึงอะทำไม่ถึงโดนด่าแน่เลยไม่เอาดีกว่าแต่ถ้าจะมาก็มาดีก็ชอบเพลงนี้เหมือนกัน ชอบเพลงอะไรแบบนี้โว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 อุซะ แล้วถ้าเพลงแบบนี้มา CGM ทุกคนก็จะไม่ชอบอีก มีเพลงกำไลข้อเท้าก็ดีนะหนูรู้สึกว่าก็ชอบเพลงแบบอยากเต้นแบบบัลเล่บัลเล่บ้างผลราคาแล้วเอาเพลงไหนก็มาเถอะ ไม่มันไม่ใช่เพลงหลักไงค่ะมันเป็นเพลงรองไงเพลงรองมันอะไรก็ได้อยากเจนนี่เบลจะกลับมาใหม่อุ้ย Bloody Senpai คิดว่าเพลงที่แปลไปแล้วแบบในโอกาสพิเศษคิดว่าไม่น่านะคะ เดาเอานะ แต่คิดว่าไม่น่า มั้งอาจจะเป็นแบบเพลงพิเศษเหมือน Rumor อะไรอย่างงี้ปะที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในซิงเกิลอะไรอะไม่ได้เป็นซิงเกิลหลักเพราะว่ามันแปลไปแล้วหนูว่านะหนูเดาเอานะ อันนี้หนูมโนล้วนๆเลย ไม่น่าไม่แน่ ไม่อยากเอาคำพูดฉันไปแปลอย่างนี้นะมันอาจจะไม่จริงๆก็ได้ ทุกคนมีสิทธิ์คิดได้ ความคิดเราคือแบบนี้ Twintelle ก็แปลแล้ว ไม่แบบว่ามันเป็นแปลแบบ Twintelle แปลมาจากงานของอันนั้นหรือเปล่างาน Circle Jam หรือเปล่า แต่อันนี้มันเป็นแบบว่าคอนไทยอ่ะเออหนูไม่รู้ไง อันนี้ก็คือมโนไงบอกแล้วว่ามโน อันนี้เพลงอะไร ชอบเพลงนี้เหมือนกันเพิ่งค้นพบ เพลงเหมาะกับ CGM มากเลย มันดูแบบว่าสุนทราภรณ์ดี <laughs> คือทุกคนแบบติดหนูรู้สึกว่าติดภาพ CGM แบบอันนั้นปะแบบว่าเพลงเย็นๆคือหนูเข้าใจนะหนูก็ชอบหนูก็อยากได้เพลงเย็นแต่ว่าบางอย่างมันอาจจะต้องมีแบบอะไรมาอย่างนั้นบ้าง ทุกคนจะเอาเย็นอะเย็นแค่ไหน <laughs> จะเย็นแค่ไหนอาจจะต้องแบบแตกต่างบ้าง ถ้ามันแบบเหมือนสลับสลับกันไงเพลงมันจะได้แบบหลากหลายแนวแต่ก็จะพยายามแบบอยู่ใน range ที่แบบที่มันเป็น CGM เอาอย่างนี้ดีกว่า แต่ก็อย่าเพิ่งแบบว่ากันขนาดนั้นให้โอกาสหนูหน่อย ให้โอกาสวงหนูหน่อยนะคะคือทุกคนชอบแต่บางที member want อยากได้แบบนั้นแบบนี้อย่างเงี้ยมันเข้าใจไหมความต้องการมันไม่เหมือนกันนี่คิดว่าก็ลองอะไรใหม่ๆบ้าง แล้วก็แค่สนับสนุนกันต่อไปแค่นี้ดีกว่า เดี๋ยวหมดก็ไม่สนุกสิ ใช่ หนูก็ว่าอย่างนั้น ใหม่ไปคนช็อกก็ให้ช็อกไปเลย <laughs> ให้ช็อกไปเลย หนูว่ามันแบบมันเป็นการแบบพัฒนาทักษะน้องๆด้วยแบบว่าพวกหนูด้วยไม่ใช่อะไร ฟัง NME บ้างไหม ก็ฟังนะคะ แต่รู้สึกว่าแบบ สไตล์อาจจะยังไม่ใช่ CGM แต่คิดว่าแบบว่าพยายามหาในความแบบเป็นปัจจุบันอยู่อะไรอย่างนี้ แต่คิดว่าถ้ามีโอกาสเอามาเมโลดี้หนูน่าจะติดภาพว่าแบบทุกคนแบบไม่ชอบแบบเพลงที่มันไม่เย็นอะไรเงี้ย ก็นั่นแหละ แบบว่าอะไรก็แล้วแต่ให้โอกาสศิลปินกันสักนิดนึง เพราะไม่งั้นมันจะไม่เกิดการพัฒนาและไม่เกิดการเรียนรู้แบบไม่เกิดอะไร ถ้าต้องไปเต้นอะไรที่มันแปลกใหม่ มันจะทำไม่ได้ มันจะทำได้ยากเพราะว่ามีแบบเดิมๆเป็น safe zone อะไรแบบเนี้ย กำไลข้อเท้า รู้สึกว่าลายเต้นเราแข็งไป เราต้องการความอ่อนหวานอ่อนไหวบ้าง นี่ค่ะทุกคนต้องเพลงนี้เท่านั้น Oh yeah yeah Oh yeah yeah wow wow หรือว่าเพลงนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ เราจะปล่อยเพลงนี้พรุ่งนี้ตาเลทุกเพลงอะค่ะทุกคนมันเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมมันก็จะมาเอง โปรดภาวนาเข้าไว้เจกาย อยากให้ CGM ช่วยที่พี่อยู่แมสแมสใช่หนูก็อยากให้ยุคที่หนูอยู่ CGM ในวันที่ CGM ยังมีอยู่ให้มัน mass ทุกคนช่วยกันนะอย่าเพิ่งทิ้งกันไปเด้อ ถ้าหนูได้เป็น center เพลงนี้หนูตายตาหลับแล้ว เพลงนี้ลูกเกดขอนะคะหนูอยากออกจาก safe zone การเต้นแบบเท่ๆและแข็งแรงสักนิดนึงใช่ขอเลยเพลงนี้พี่ยุก็เหมาะเป็นสุจริงเหรอ หรือมันเป็นภาพจำหรือเปล่าเพราะว่าหนูพูดใน <laughs> เพราะว่าหนูเลือกเป็นเพลง EE ใช่ไหมล่ะหนูว่ามันอาจจะใกล้ความฝันแล้วที่หนูจะได้เป็นเพราะว่าเอ้ยไม่ใช่ใกล้แบบว่าใกล้ความฝันที่จะได้เป็นเพลงนี้มากขึ้นเพราะว่าแบบติดกำไลข้อเท้าไง ซ้อมก่อนมีลืมท้ายว่าได้ไหมนั่นดี แล้วก็วาตาลีโดริตาชิโซราวามิเอไนนี่ก็มันมีคำถามเหมือนกันมันเป็นชื่อเพลงที่มีคำถามอย่าบอกนะว่าถามอีกแล้วโอคูบงอะไรอะโอคูบันโอคูบันเจสี่โอคูบุนเฮ้ยหนูเคยฟังนะ I love you เฮ้ยมันมีท่อนซ้อนด้วยเหรอหนูว่า เปิดเพลงเอาไว้ดิขอเดียวฝนอย่าตกเลย ไม่ตกเรามีเต็นท์ให้นะคะทุกคนไม่โดนฝนแน่นอนจบ จบนะอยู่ในเต็นท์ก็เห็นวิวภูเขาหนูทุกคนจะเปียกฝนหรือจะเห็นวิวภูเขาจะเปียกฝนหรือจะเห็นวิวภูเขานี่คือเราก็ทำตามสิ่งที่มันสามารถจะป้องกันได้แล้วว่าทุกคนจะกลัวฝนใช่ไหมล่ะไปญี่ปุ่นให้โลกกับอาสึจังไหม ไม่ได้มีแค่รูปนะคะ <laughs> มันยังลงไม่ได้บอกไว้ว่าที่ไม่ลงรูปสักที <laughs> มันมีแต่รูปที่ไปญี่ปุ่นน่ะมี member หลายคนอยากมาดู stage RESET แหละแบบ member BNK แบบ <laughs> เขินอะกลัวกลัวเต้นผิดเลย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.